ทฤษฎีความสำเร็จแบบทำตัวเงียบๆ หรือที่บางคนเรียกว่าความสำเร็จแบบล่องหน มักหมายถึงแนวทางที่ไม่ทำให้ตัวเองโดดเด่นหรือเป็นที่สังเกต แต่สามารถบรรลุความสำเร็จได้ดีแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องสร้างเสียงฮือฮา หรือว่าโชว์ผลงานให้เป็นที่รู้จัก สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต สี่วิธีเพื่อสร้างความสำเร็จแบบเงียบๆ ข้อที่หนึ่ง เน้นที่ผลงานมากกว่าการประชาสัมพันธ์ คนที่ประสบความสำเร็จในแบบนี้มักจะให้ความสำคัญกับการทำงานและการสร้างผลงานที่ดี โดยไม่ต้องเน้นการโชว์หรือว่าโฆษณาตัวเอง ข้อที่สอง ทำงานอย่างเงียบๆ พวกเขามักจะทำงานโดยไม่ค่อยแสดงออก หรือไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ข้อที่สาม ความสำเร็จที่ไม่ต้องการการรับรู้ การบรรลุเป้าหมายหรือความสำเร็จในแบบนี้ไม่ได้มาจากการได้รับการยอมรับหรือว่าการชื่นชมจากผู้อื่น แต่เกิดจากความสำเร็จที่แท้จริงในการทำงาน ข้อที่สี่ การมุ่งมั่นและทุ่มเท การทำตัวเงียบๆอาจมาจากการที่บุคคลนั้นมุ่งมั่นและทุ่มเทให้กับงานของเขามากกว่าการที่ต้องคอยเรียกร้องความสนใจ ซึ่งการทำตัวเงียบๆเพื่อสร้างความสำเร็จ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ข้อดีก็คือ หนึ่ง การมุ่งมั่นและการโฟกัส การทำตัวเงียบๆช่วยให้บุคคลนั้นสามารถมุ่งมั่นและโฟกัสที่การทำงานหรือเป้าหมาย โดยไม่ถูกรบกวนจากความคิดเห็นหรือการวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่น สอง ลดความเครียด การหลีกเลี่ยงการเป็นศูนย์กลางของความสนใจช่วยลดความเครียดและความกดดันจากการต้องรับมือกับความคาดหวังของคนอื่น สาม สร้างผลงานที่แท้จริง บุคคลที่ทำตัวเงียบๆมักจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างผลงานที่มีคุณภาพจริงๆ มากกว่าการใช้เวลาในการสร้างภาพลักษณ์ ข้อที่สี่ รักษาความเป็นส่วนตัวการทำตัวเงียบๆช่วยให้สามารถรักษาความเป็นส่วนตัวและป้องกันไม่ให้ชีวิตส่วนตัวถูกเผยแพร่หรือเป็นที่สนใจมากเกินไป ส่วนข้อเสียก็คือ หนึ่ง ขาดการสนับสนุน เพราะว่าการทำตัวเงียบๆอาจทำให้ไม่ได้รับการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือจากผู้คนมากนัก เนื่องจากไม่มีการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น สอง โอกาสในการโปรโมตตัวเองการทำตัวเงียบๆอาจทำให้สูญเสียโอกาสในการโปรโมตตัวเองหรือว่าผลงาน ซึ่งอาจส่งผลต่อการเติบโตหรือว่าการพัฒนาทางอาชีพ ข้อที่สาม ไม่ได้รับการยอมรับ บางครั้งการทำตัวเงียบๆอาจทำให้ผู้อื่นไม่เข้าใจถึงความสำเร็จ หรือความพยายามที่บุคคลนั้นทำ ซึ่งอาจส่งผลให้ไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าชมเชยเท่าที่ควร ข้อที่สี่ ขาดโอกาสใหม่ๆ การไม่เปิดเผยตัวเองหรือว่าผลงานอาจทำให้การเชื่อมโยงกับโอกาสใหม่ๆเนี่ยหายไปหรือว่าไม่มีความร่วมมือจากผู้อื่น ซึ่งส่งผลเสียต่ออนาคตของตัวเอง เรามาลองเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างคนดังและคนเงียบกันค่ะ ในเรื่องของการสร้างความสำเร็จว่าคนสองกลุ่มนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง การสร้างความสำเร็จของคนดังนะคะ ก็จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ คนดังมักใช้สื่อสาธารณะและการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความรู้จักและดึงดูดความสนใจ การเป็นที่รู้จักในสื่อมวลชนช่วยให้ได้รับการช่วยให้ได้รับโอกาสทางธุรกิจและการทำงานมากขึ้นค่ะ ต้องมีการสร้างภาพลักษณ์ การสร้างภาพและรักษาภาพลักษณ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ คนดังนะคะก็มักจะลงทุนในเรื่องของการสร้างแบรนด์และภาพลักษณ์ที่สอดคล้องกับเป้าหมายและความสำเร็จของตนเอง หรือว่าการสร้างการมีอิทธิพล คนดังมีอิทธิพลที่มากในการสร้างความสำเร็จเนื่องจากความนิยมและการรับรู้จากสาธารณชน สามารถส่งผลต่อโอกาสและความสำเร็จในงานที่ทำค่ะ และก็เรื่องของการการสนับสนุนจากเครือข่าย คนดังก็มักจะมีเครือข่ายที่กว้างขวาง ซึ่งช่วยสนับสนุนการเติบโตและความสำเร็จของพวกเขา ส่วนความสำเร็จของคนเงียบๆนะคะ ก็จะมุ่งเน้นไปที่ผลงาน คนเงียบเนี่ยก็มักมุ่งเน้นไปที่การทำงานและการสร้างผลงานเน้นที่คุณภาพ โดยไม่ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของความการสร้างความสนใจค่ะ หรือว่าการรักษาความเป็นส่วนตัว บุคคลเหล่านี้นะคะ มักไม่ต้องการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือความสำเร็จของตนเองที่เป็นที่รู้จักมากนัก ซึ่งช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมุ่งมั่นและลดความกดดันจากการเป็นที่สังเกตค่ะ และก็การโฟกัสที่เป้าหมาย การทำตัวเงียบๆเนี่ยช่วยให้บุคคลนั้นสามารถโฟกัสที่เป้าหมายและพัฒนาตนเอง พัฒนาทักษะโดยไม่ถูกรบกวนจากความคิดเห็นของผู้อื่น การสร้างความสำเร็จแบบยั่งยืนค่ะ บุคคลที่ทำตัวเงียบๆเนี่ยอาจสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนและมีคุณค่าจริงๆ เนื่องจากพวกเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาและการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นความแตกต่างในการทำงานระหว่างคนดังและคนเงียบค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จแต่ทำตัวเงียบๆกันค่ะ คนที่หนึ่งค่ะ คุณทิมเบอร์เนอร์สลี คนนี้นะคะเป็นผู้คิดค้น World Wide Web คุณทิมเบอร์เนอร์สลีค่ะ เป็นตัวอย่างของคนที่สร้างสิ่งที่มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโลกใบนี้ แต่ไม่ได้ใช้การตลาดหรือว่าการเผยแพร่เพื่อตัวเองเพื่อสร้างชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จเลยค่ะ คนที่สองค่ะ คุณเจมส์แฮร์ริสัน คุณเจมส์แฮร์ริสันนะคะ เขาเป็นนักบริจาคเลือดชาวออสเตรเลียที่ได้รับการยกย่องในฐานะชายที่มีเลือดทองคำ เพราะเลือดของเขานะคะ มีสารที่ช่วยรักษาภาวะภูมิคุ้มกันในทารก เขาทำงานเพื่อการกุศลและบริจาคเลือดอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องการเป็นที่รู้จักหรือว่าสื่อมากนักค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของคนที่ทำอะไรดีๆแบบเงียบๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเลือกเป็นคนดังหรือว่าเลือกเป็นคนเงียบๆ ที่จะสร้างความร่ำรวย หรือสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ขึ้นอยู่กับลักษณะของความต้องการและเป้าหมายส่วนตัวของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ